AGM-88 HARM เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ความเร็วสูงที่ออกแบบมาเพื่อทำลายระบบเรดาร์ของศัตรูทันทีเมื่อถูกตรวจจับ มันถูกยิงจากเครื่องบิน F-16 หรือ F-A-18 ด้วยความเร็วเหนือเสียงและพลังทำลายสูง แสงไฟจากท้ายขีปนาวุธพุ่งสู่ท้องฟ้าอย่างงดงามและทรงพลัง แสดงถึงเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงของสหรัฐอเมริกา ในภารกิจซีดเครื่องบินขับไล่ F-A-18 Super Hornet ใช้ขีปนาวุธ AGM-88 HARM เพื่อทำลายเรดาร์ศัตรูการปล่อยจรวดพุ่งผ่านทะเลทรายอย่างรวดเร็ว แสงระเบิดและควันลอยเต็มท้องฟ้า ภารกิจนี้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและความเหนือชั้นของเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา ภาพจำลอง 3D ของ AGM-88 HARM แสดงโครงสร้างภายในทั้งระบบนำวิถีหัวรบและเครื่องยนต์จรวดเทคโนโลยีนี้คือหัวใจขององค์การป้องกันทางอากาศยุคใหม่ ที่สามารถตรวจจับสัญญาณเรดาร์และตอบโต้ได้ภายในไม่กี่วินาที